สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wonder Boy ครับทุกคนสบายดีไหมครับมดก็ยังอยู่ดีนะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะมาทำวิดีโอ empty กันดีกว่าครับใช้หมดแล้วเราจะมาเล่าก็ มีอยู่ประมาณนี้เลยอะ เยอะเยอะแบบเยอะมากๆอย่างนี้อีก เราจะคัดมาประมาณ1 ใน 3ของทั้งหมดที่มดมีครับแล้วก็จะเรียงตามขั้นตอนของการดูแลผิวแล้วกันเพื่อให้มดไม่งงเองแล้วเพื่อนๆจะได้ดูเป็นขั้นเป็นตอนไปว่าถ้าอยากได้พวกล้างหน้าอาจจะอยู่ต้นๆถ้าแบบว่าบำรุงอาจจะอยู่กลางๆปลายๆอะไรแบบนี้แล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ no sponsor ทุกคนดูกันอย่างสบายๆหมดแค่อยากจะทิ้งของนั่นเองมันอยู่กองตรงนี้มันเยอะมันนานมากแล้วอะทุกคนน่าจะรู้ดีว่ามดเป็นคนที่ใช้อะไรไม่ค่อยหมดถ้าใช้หมดก็แปลว่าน่าจะอยู่ในฝั่งชอบนึกออกใช่ไหมคือถ้าเราใช้แล้วแบบ ไม่ค่อยชอบอะเราก็จะใช้แล้วตั้งไว้ตรงนั้นไม่ก็โยนทิ้งอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ในเนี้ยใช้แล้วชอบซื้อตามแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนบอกก่อนว่ามดเป็นคนที่มีสภาพผิวผสมครับ T-zone ของมดจะมัน U-zone มดจะแห้งเนาะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีสิวยากแต่ก็มีสิวอยู่เนี่ยก็มีขึ้นมาบ้างปะปายครับแต่ก็ผิวค่อนข้างทนทานแพ้อะไรยากงั้นเราไปเริ่มในขั้นตอนแรกขั้นตอนการทำความสะอาดผิวกันเลยครับตัวนี้ที่ใช้บ่อยมากและอยากทิ้งมากก็นี่เลยจ้ะ Colin de Farm Micellar Gel Refreshing พูดง่ายๆเป็นอารมณ์ Micellar ที่มาในลักษณะเจลครับอันนี้คือไซส์เล็กเป็นแบบ travel size อันนี้ไซส์ใหญ่ครับก็คือปั๊มใช้ง่ายดีปั๊มออกมามันเป็นเจลทุกคนแล้วก็นวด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 แล้วก็ล้างน้ำพรึดก็คือจบแล้วเราก็ล้างต่อด้วยโฟมเนาะโอ้อันนี้คือใช้ดีมันเป็นเจลครับตอนทามันรู้สึกแบบสบายผิวดีเนาะเย็นๆเหมือนมันจะมีแอลกอฮอล์เดี๋ยวนะขอดูให้ก่อนนะไม่มีเนาะทำไม feel มันเหมือนมีแอลกอฮอล์ใช้ง่ายล้างสะอาดราคาย่อมเยาผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เนาะสำหรับใครที่เบื่ออารมณ์แบบใช้สำลีเช็ดหน้าก็เปลี่ยนมาใช้เป็นพวก micellar gel แบบนี้บ้างก็ได้เนาะผัดๆกันจะได้ไม่ต้องเช็ดหน้าทุกวันเนาะล้างด้วยตัวนี้ล้างด้วยโฟมแล้วก็ไปบำรุงผิวได้เลยสะอาดสะดวกง่ายดี ชอบโฟมล้างหน้ากันบ้างครับตัวนี้ราคาจะสูงแต่บอกเลยว่าดีไม่ผิดหวัง Dermalogica Daily Micro Foliant เป็นโฟมล้างหน้าที่ข้างในเหมือนจะมีสครับครับถ้ามดจะไม่ผิดนะทุกคนอิฟก่อนเขาบอกว่าในเนี้ยสครับของเขาทำมาจากข้าวเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยบาดผิวเนาะพอเทออกมามันจะเป็นผงทุกคนโดนน้ำมันก็จะให้ฟองเนาะแล้วก็ค่อยๆนวดวนไปบนผิวเลยตัวสครับมันเป็นข้าวมันไม่บาดผิวเลยทุกคนเข้าตา ฝุ่น3 2 1 action ล้างสะอาดหลังล้างก็คือหน้าแบบผิวหน้ามันเนียนดีแบบเนียนละเอียดช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเนาะนอกจากไอตัวข้าวเนี่ยเขาก็มีเอนไซม์ด้วยที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอันนี้ใช้ดีราคาจะสูงนิดนึงถ้าใครอยากได้โฟมล้างหน้าที่มีเหมือนมีสครับในตัวมันแนะนำตัวนี้ดีมากๆเลยคือหลังจากเราใช้หมดใช่ปะก็หมดอะ <laughs> ก็ไม่มีใช้ก็เลยพยายามหาตัวตายตัวแทนที่เป็นลักษณะคล้ายๆกันก็จะมาเจอน้องคนถัดไป อันนี้ชอบครับตาดามน้องตัวตายตัวแทนของมดคือน้องสองคนนี้นั่นเองเขาชื่อว่าไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่านะเคียน่า Baking Soda Scrub Wash ลักษณะคือมันอารมณ์เดียวเลยทุกคนเทออกมาปุ๊บมันจะเป็นแป้งขาวๆดูให้แล้วมันเหลือไหม เฮ้ยมีอยู่เนี่ย คือมันเป็นแป้งขาวๆเลยทุกคนพอโดนน้ำก็ให้ฟองมาในลักษณะเดียวกันเลยครับมันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงสีแดงเนี่ยเป็นรูปเด็กผู้หญิงส่วนสีฟ้าเนี่ยมันเป็นรูปเด็กผู้ชายส่วนตัวโมนาโมชอบสูตรสีฟ้ามันคล้ายกันมากสองสิ่งนี้แต่สีฟ้าเหมือนเขาจะใส่เมนทอลไปด้วยหลังล้างแล้วมันจะรู้สึกแบบสบายผิวแล้วมันแบบ รู้สึกสดชื่นดีอ่ะก็ถ้าให้แนะนำก็คือสีฟ้าแต่ถ้าสีฟ้าหมดก็ใช้สีแดงไม่ต่างกันต่างกันที่ความเย็นๆเนาะ feel หลังล้างใกล้เคียงกันมากเลยทุกคนคือหลังล้างคือมันสะอาดหน้ามันเนียนรู้สึกแบบมีการผลัดเซลล์ผิวเบาๆใช้ได้ทุกวันเลยชอบแต่ถ้าเทียบนะรู้สึกว่าไอตัวเคลียร์หน้าเนี่ยเม็ด scrub มันจะมีความหยาบกว่าตัวเดอร์มาโลจิก้าก็ถ้าใครมีทุนทรัพย์ก็มาฝั่งนี้หรือถ้าอยากลองก็มาฝั่งนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังชอบโฟมล้างหน้าตัวสุดท้ายในของเซตนี้นะทุกคนก็คือตัวนี้เลยจองแซมุน Essential Mu Cleansing Foam เป็นโฟมล้างหน้าธรรมดาเลยครับบีบออกมาเป็นครีมสีขาวๆเนาะความพิเศษก็คือชอบที่กลิ่นเขาออกแนวแบบ citrus สดชื่นเลยอะอาบแล้วมีความสุขแล้วก็อันนี้เอียดนิดนึงแต่เราโอเคเพราะว่าปกติผมเป็นคนใช้พวกไอ้ micellar gel แบบนี้หรือว่าเป็น oil ล้างหน้าก่อนอยู่แล้วไงเราทำ double cleanse เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่คุ้นเคยก็คือการทำ double cleanse เนี่ยก็ใช้พวก cleansing oil หรือว่า cleansing เขาเรียกว่าอะไรวะ เราก็ลืมชื่ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ cleansing balm อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งรอบก่อนหรือแม้แต่กระทั่งพวก micellar water ครับแล้วก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าอีกหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นผิวของเรามันจะมันในระดับหนึ่งอะถ้าใช้พวกโฟมเอียดๆอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันกำลังพอดีกันอะชอบมากให้ฟองเยอะล้างสะอาดกลิ่นสดชื่นเนาะของจงแซมุนตัวนี้ก็ชอบอีกหนึ่ง item ครับกึ่งๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับสกินแคร์เท่าไหร่แต่ว่ามดอยากแนะนำจริงๆนะคือตัวนี้ทุกคนตัวกรองน้ำบูโตะอ่านชื่อถูกหรือเปล่าก่อนเราเนี่ยเอาเป็นว่าเราจะเรียกน้องว่าบูโตะแล้วกันเนาะเขาคือตัวกรองน้ำครับจะอยู่ที่ฝักบัวมาหยิบให้ดูแล้วกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่นึกภาพไม่ออกเนาะเราก็ขี้เกียจถ่าย insert ไง นี่ มันจะอยู่ตรงนี้ทุกคนเราจะเอามาต่อระหว่างสายกับตัวฝักบัวมันอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วอะไรมันสำคัญใช่ปะเมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัดแต่อันนี้คืออันที่มดใช้หมดไปแล้ว เดี๋ยว ดูน้องเขาไว้ดีๆแล้วในกล่องก็คืออันใหม่ที่มดซื้อ spare ไว้ ทุกคนดูดิ คือในนี้คือมันเป็นสีดำมาเป็นพวกตะกอนสิ่งสกปรกต่างๆแล้วมดตอนแรกก็ซื้อมาขำๆไม่ได้คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้แต่นี่คือหนักมากใช้ไปประมาณเดือนกว่าไม่เกิน2เดือนอะดำขนาดนี้อันนี้คืออยู่ในคอนโดนะมดรู้สึกว่าเฮ้ยอาบน้ำดำๆขนาดนี้ไม่ไหวแล้วหลังจากนั้นมดก็ใช้มาโดยตลอดไออันปัจจุบันก็คือเริ่มเหลืองแล้วนะครับใช้มาไม่นานเหมือนกันก็เลยเนี่ยซื้อ spare ไว้ตัวนี้มดซื้อที่ Home Pro ครับออนไลน์น่าจะมีขายนะลองดูมันมีหลายรุ่นหลายแบบมากมีรุ่นที่แบบกรองออกมาแล้วเป็นกลิ่นก็มีวิตามินซีด้วยนะก็ลองดูแต่รุ่นของมดเนี่ยเป็นรุ่นธรรมดาสีขาวก็คือไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรครับเป็นแบบ แต่ว่า safe safe ดีอะจบต่อไปเป็นขั้นตอนของการสระผมอาบน้ำกันบ้างดีกว่าแชมพูตัวนี้ดีมาก Kamedis Dandruff แชมพูเป็นแชมพูสำหรับคนที่มีปัญหารังแคครับก็คือต้องบอกก่อนว่าพอ work from home ใช่ไหมเหมือนเราโดนกักตัวอยู่บ้านอะกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยได้อาบน้ำจะอาบน้ำแบบเย็นครั้งหนึ่งอะแล้วหัวผู้ชายมันมันมากทุกคนเรากลายเป็นคนมีรังแคไปอะปัดปุ๊บก็หล่นปัดปุ๊บก็หล่นอะแรกๆก็เฉยๆคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายมั้งแล้วมันไม่หายแล้วมันเหมือนเป็นหนักขึ้นอะอันเนี้ยเคยไปไลฟ์ให้แบรนด์ก็แกะมาใช้ดูแบบเฮ้ยมันหาย คือมันเป็นอารมณ์แบบเอาสมุนไพรในสมัยโบราณมาผสมกับเทคโนโลยีของปัจจุบัน ฟังดูดีขึ้นไหมสระไปปกติแล้วทุกคนก็ เกาเกานวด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 สระไปประมาณ 2-3 วันมันเริ่มดีขึ้นพอ1อาทิตย์รังแคหายโอ้ไอรุ่นเนี้ยเขาจะมากับครีมทาหัวครีมทาหัวเขาจะแบบเหมือนโคลนอะเอามาแบบทาบริเวณหนังศีรษะเนาะลดการระคายเคืองให้ความชุ่มชื้นลดรังแคดีมากช่วงนี้ก็เลยใช้อยู่เนี่ยซื้อมาอีกขวดไว้แล้วราคาก็400-500-600อะไรประมาณนี้นะลองซื้อออนไลน์ดูของคาเมนิสเขาเอามาขายในเมืองไทยเป็นเรื่องเวลาแล้วใครมีปัญหารังแคลองใช้ดูดีมากชอบพูดไม่หยุดเหมือนกันนะเนี่ยต่อไปมาในจังหวะของครีมอาบน้ำครับมี2ตัวเนาะ Hug Shower Gel กลิ่นเปปเปอร์มินต์ทุกคนมันดีมากมันจะมีความเปปเปอร์มินต์นะพูดตรงๆอันนี้รีวิวไปหลายครั้งแล้วว่าชอบมากเลยครับคือมันเป็นเจลอาบน้ำใสๆนะมดจะใช้ตอนเช้าตัวนี้เป็นหลักคือกลิ่นเป็นเปปเปอร์มินต์สดชื่นแบบ รู้สึกว่าฉันพร้อมแล้วเช้านี้แล้วสุดท้ายก็คือเราไปซื้อเป็นหัวปั๊มมา นี่ชอบมากใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนดูดิถ้าใครชอบกลิ่นเปปเปอร์มินต์เนี่ยลองซื้อมาใช้ดูตอนเช้าคือฟินมากปั๊มง่ายปั๊มลื่นมากไม่เป็นแบบเหนียวเหนียวปั๊มปุ๊บออกปั๊บแบบโคตรดีทุกคนฟินก็ลองไป search ดูมดว่าเขาน่าจะมีออนไลน์เนาะกลิ่นที่มดชอบเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์ครับแนะนำจะได้ทิ้งน้องแล้วดีใจอีกหนึ่งกลิ่นยังหาอะไรมาแทนไม่ได้คือชอบกลิ่นนี้มากหานซิมโบโพกอง body wash ไอ้เพราะชอบกลิ่นก็คือเป็นกลิ่นน้ำตะไคร้เป็นตะไคร้ผสมลาเวนเดอร์ที่หอมมากใช้ตอนเย็นคือแบบ calm down แบบ calm สติรู้สึกว่าอยากนอนรู้สึกผ่อนคลายมากมากับ body lotion นะทุกคนทานอนคือฟินลองไปดมดูมันไม่ใช่ตะไคร้แบบไล่ยุงมันเป็นตะไคร้ผสมลาเวนเดอร์ที่หอมเขา blend มาดีมากๆเลยกลิ่นนี้นะซิมโบโพกองคือทาง เดินไปเดินมาคือมดอาจจะพูดบ่อยมั้งทางหารเขาก็เลยส่งมาอีกกลิ่นหนึ่งมาให้เนาะ Juniper Atmos อันนี้จะออก sport sport แนวกลิ่นคล้ายๆน้ำหอมผู้ชายก็โอเคชอบถ้าจะใช้มดจะใช้ตอนเช้าเหมือนเป็นกลิ่นตัวอ่อนๆนะเนาะแต่เนี้ยยังเป็นที่หนึ่งในใจจริงๆทุกคนลองไปดมมดชอบมากแนะนำก็คือเนี่ยตัวอาบน้ำกับตัว body lotion ฟินจริงใช้ตอนกลางคืนคือฟินจบไปในฝั่งอาบน้ำแถมอันนี้อีกหนึ่งตัวครับปานบุรีแอลกอฮอล์เจล hand sanitizer เป็นเจลแอลกอฮอล์นั่นเองจะทิ้งไว้ในรถอันนี้ได้มาจากรุทคือเห็นไอ้รุทใช้แล้วชอบคือกลิ่นมันดีมากทุกคนเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือกลิ่น organic aloe vera and sandalwood คือกลิ่น sandalwood นั่นเองกลิ่น feel เหมือนสปาผู้ดีกลิ่นผู้ดีมากอันเนี้ยลองไปใช้ดูใครที่ตามหากับเจลแอลกอฮอล์ที่กลิ่นหอมแบบดีนิดนึงอะเนาะเนี่ยเอาไปไว้ในออฟฟิศบนรถอะดูดีดูหรูขึ้นมาทันทีกลิ่นนี้แนะนำนะครับลองไปหาซื้อดูราคาไม่แพงด้วยของปานปุริครับ น้ำตบในนี้มีแค่1ขวดครับเซกิเซโคเซโลชั่นน้ำตบน้ำโสมนั่นเอง อันนี้น่ารักป่ะมีรูปมิกกี้เมาส์ด้วยก็คือเป็นลาย limited เนาะเขาเป็นไซส์เนี้ย5อันหมดเพิ่งใช้จนหมด5อันนะคือใช้นานมากเนาะตอนนี้ก็ขึ้นขวดใหม่ยังใช้อยู่ เน้นแบบลดการระคายเคืองขาวกระจ่างใสอะไร feel นั้นนะทุกคนรู้ว่ามันใช้ง่ายดี แต่ถ้าใครแพ้แอลกอฮอล์อาจจะต้องใช้อย่างระวังนิดนึงนะก็แอลกอฮอล์มันแรงอะอย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละ แต่ก็ขาวดีอะชอบอ่ะจบง่ายๆเลยหลังอาบน้ำมกก็ชอบลงตัวนี้ใช้จนหมดแล้วครับ Jurlique Rose Body Oil ก็คือเป็น oil ทาตัวเนาะกลิ่นกุหลาบหอมมาก ชอบในความหัวปั๊มของเขาไงทุกคนพอมดอาบน้ำเสร็จใช่ปะมดจะปั๊มน้องเขาใส่มือแล้วก็ลูบตามตัวลูบลูบลูบนวดนวดสักพักแล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวซับๆออกคือผิวเราจะนุ่มมากเลยโดยไม่ต้องทา body lotion เลยนะแล้วกลิ่นกุหลาบก็ติดตัวหอมดีแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปนั่งทาครีมที่หน้าไงก็คือที่ตัวก็ทิ้งไว้ยาวๆได้เลย พอทาหน้าเสร็จก็ค่อยออกไปทาครีมอีกรอบนึงfeel มันดีมันใช้ง่ายดีครับหรือว่าอย่างวันไหนก่อนนอนเนี่ยรู้สึกว่าผิวแห้งมากๆเนาะมกก็จะปั๊ม body lotion แล้วก็ปั๊มน้องคนนี้ใส่ลงไปผสมกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลูบไปเลยตรงไหนที่แห้งเนาะแขนขาข้อศอกหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยในการกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีเนาะตื่นมาผิวก็จะนุ่มชอบมากอันนี้เป็นแบบ limited edition ไม่รู้ที่ร้านมีขายปะนะลองไปหาดูของเจอรี่ครับเป็นแบรนด์ออร์แกนิกที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวที่อยากแนะนำก็คือน้ำตบดีมากอีสารสกัดจากรากมัชเมลโล่ชอบโอเค ต่อไปเป็นเซรั่มครับมดใช้หมดไป 3 ตัว Lancôme Advanced Genifique ทุกคนอาจจะเบื่อแล้วเนาะก็เป็นเซรั่มขวดดำของ Lancôme อ่ะมันใช้ได้เรื่อยๆดีนะครับ เป็นพวกสารสกัดต่างๆ มีวิตามินซีส่วนใหญ่อันนี้มดจะใช้ตอนเช้าเป็นหลัก 2 ปั๊มทาหน้าทั่วลำคอ ด้วยความที่มันไม่เหนียวเหนอะหนะเนาะทาแล้วก็ลง moisture และกันแดดนะโดยที่มันไม่รบกวนผิวของเราแล้วมันสบายผิว ให้ผิวแน่น firm อะไรแบบนี้เป็นแบบกลางๆ ช่วยได้หลายเรื่องเลยตัวนี้ดีมากๆ ถ้าใครมีทุนทรัพย์ลองดูมดชอบนะตัวนี้กล้าพูดว่าใช้แบบเกือบ10 ขวดอะมันอาจจะเล็กด้วยมั้งเรามีเงินซื้อไซส์เล็กไงก็ใช้ไปเรื่อยๆจนแบบใช้ไปใช้มาแบบมันเกือบเป็น10 ขวดเหมือนกันนะคนเนี้ยดีถึงเวลาที่เราจะได้ทิ้งน้องแล้ว อีกหนึ่งตัวตัวนี้ดังในโลกออนไลน์มากจากเพจมาดามเกรียนครับ Dermalogy Ageless Potent Rejuvenating Serum ดู โอ้ดำมันตกแล้วมันก็หักไปเลยทุกคน หลังจากนั้นมันต้องเหยาะใช้ ก็เขาเป็นเซรั่มที่ให้ความชุ่มชื้นเสริม skin barrier แล้วก็มีสารสกัดจาก bakuchiol ช่วยเรื่องริ้วรอยอ่อนๆได้ด้วยเนาะก็ถือว่าใช้ดีตัวนี้ต้องซื้อออนไลน์เนาะแล้วก็ใน Shopee อันนี้มาซื้อมาจาก Shopee มั้งใช้ได้ทุกสภาพผิวครับทาง่ายดีจะใช้ตอนกลางคืนซะส่วนใหญ่ จะบอกว่าเรื่องริ้วรอยคือมันไม่ได้แบบหวือหวา คือถ้าใครบอกว่าใช้1หลอดเห็นผลก็ ต่อแล้วเปล่านึกออกใช่ปะคือมันต้องเป็นแบบ3 เดือน up อะอะไรพวกนี้แบบกว่ามันจะไปกระตุ้นคอลลาเจนค่อยๆฟูมาจากข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าใช้ดีอะมี paper น่าสนใจส่วนผสมดีอะไรแบบนี้ครับใช้ได้ทุกวันนี้ก็ยังมีใช้อยู่อีก1ขวดนะจ๊ะ ลอง search ดูนะทุกคนคือมันจะมีแบบสูตรเก่าสูตรใหม่อะไรประมาณนี้สูตรใหม่เขาเพิ่ม bakuchiol เข้าไปก็เอาสูตรใหม่ละกันเฮ้ยไปไปมาๆก็หยิบเจออีกหนึ่งตัวอันนี้แถม Yves Saint Laurent Pure Shot Night Reboot Serum โอ้ยไปไปมาๆใช้นี่เยอะมากทุกคนอันนี้น่าจะเป็นขวดที่2มั้งที่ใช้หมดเนาะมันเป็นเซรั่มที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเป็น biphasic ครับเป็น oil ครึ่งหนึ่งต้องเขย่าก่อนใช้เนาะ feel ที่ชอบก็คือขออธิบายก่อนชอบกลิ่นเลยหลักๆกลิ่นมันแบบนึกถึงกระบองเพชรผสม citrus สดชื่นซ่าๆกลิ่นดีมันทาง่ายทาแล้วหมดไม่แพ้ไม่อุดตันแล้วก็เนื้อเป็น oil บางเบาเนาะทาคอแล้วก็ตรง U-zone เป็นหลักแล้วให้ความชุ่มชื้นได้ดีโอ้ใช้แล้วผิวสวยดีอะตื่นมาแล้วผิวมันอิ่มฟูดีเนาะสำหรับใครที่อยากได้เซรั่มผลัดเซลล์ผิวผสม oil ไปด้วยในตัวเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย Pure Shot กำลังจะขึ้นขวดใหญ่ทางแบรนด์ส่งมาพอดีขอบคุณนะครับ ถือว่ากาดขอบคุณแบรนด์ไปด้วยในตัวเซรั่มอันสุดท้ายครับอันนี้โหพูดเป็นร้อยรอบทุกคนอาจจะเบื่อแต่เราจะพูดเร็วๆแล้วกันเนาะ Eucerin Ultra White Plus Spotless Double Booster Serum ก็คือไทยอามิดอตัวโด่งดังอันนี้เป็น packaging เก่านะครับมดเพิ่งถ่ายรีวิวตัว packaging ใหม่ไปก็หน้าตาประมาณนี้เอามาให้ดูกันก่อนความแตกต่างก็คือเมื่อก่อนปั๊มออกมาจะเป็น2เนื้อใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ปั๊มออกมา เป็นเนื้อเดียวไปแล้วแล้วก็มีการปรับสูตรนิดหน่อยครับเขาใช้เทคโนโลยี Micro Target ช่วยให้ส่วนผสมมันซึมได้ดีแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดีอันนี้คือเนื้อตัวรุ่นใหม่นะครับ ก็ทาแล้วก็ซึมไปเลยความดีก็คือมดไม่รู้สึกว่าทาแล้วหน้ามันขาวหรือกระจ่างใสขึ้นนะแต่จุดด่างดำมันดีมากเลยอ่ะลองไปดูรีวิวน้องเนี่ยมันมีสิวตรงนี้ทาอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์มันหายแบบมันดีขึ้นเยอะมากแล้วสูตรใหม่เนี่ยปรับก็คือทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็มดรู้สึกว่ามันบางเบาขึ้นไม่ต้องปั๊มออกมาแล้วผสมที่มือปั๊มออกมาแล้วทาได้เลยใครมีปัญหาเรื่องจุดด่างดำรอยสิวต่างๆฝ้ากระก็ลองไปหาดูครับตัวนี้ดีมากๆมาถึงมอยเจอไรเซอร์ครับมันมี2ตัวตัวแรกก็มาจากเพจมาดามเกรียนซื้อตามเฮ้ยไม่ผิดหวังว่าดีว่ะ Real Barrier Aqua Soothing Gel Cream มันจะเป็นเจลเจลเลยหมดมันเป็นเจลใบบัวบกเข้มข้นครับก็คือเนื้อบางเบาทาไปแล้วก็ซึมผิวเคลือบผิวไม่เหนียวเหนอะหนะดีแล้วก็ช่วยในการเขาเรียกกักเก็บความชุ่มชื้นอ่ะมีเทคโนโลยีชื่ออะไรนะ MLE เอาเป็นว่าให้ความชุ่มชื้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็เป็นสารสกัดจากใบบัวบกเข้มข้นด้วยเวลาเป็นสิวมันก็จะเอาตัวเนี้ยแปะไว้มันก็เหมือนสมานแผลเร็วดีนะใช้ดีอะแต่ว่าหลังๆว่าหาซื้อไม่เจอว่ะทุกคนไม่รู้ทำไมอะก็เลยได้เป็นแบบเป็นรุ่นนี้มาเป็นแบบว่าเป็นแพดอะเช็ดเช็ดหน้าแต่อยากได้รุ่นนี้มากกว่าใครรู้บอกบางทีคือเขาเลิกผลิตปรับสูตรอยู่หรืออะไรก็ไม่รู้ต้องเป็นรุ่นเจลครีมเท่านั้นนะทุกคนดีมากสำหรับคนที่มีผิวมันถึงผิวผสมอะแนะนำจริงใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์โอเคอีกหนึ่งตัวที่ว้าวและ happy ตอนนี้ขึ้นกระปุกที่ 2 แล้วคือตัวนี้ครับ Ground Plan Secret Cream Overnight Pack จะเอาให้ดูก็ไม่ได้แต่ข้างในโบไปแล้วหน้าตาดูแบบ จะดีหรือเปล่าตอนแบรนด์เอามาให้จะดีหรือเปล่าพอใช้แบบ ติดใจเดี๋ยวเอาอันปัจจุบันให้ดู ตัวเดียวกันปะวะ ทำไมมัน อันหนึ่งดำอันหนึ่งเป็นน้ำตาลมดเดาว่าอาจจะเป็นเพราะเนื้อครีมข้างในปะข้างในมันอาจจะยังมีครีมอยู่เลยเป็นสีน้ำตาลนะทุกคนขออนุญาต คือมันเป็นออกเจลเจลเป็น overnight แต่พอตบแล้วมันเป็นดึงดึงอารมณ์แบบเมือกหอยทากอ่ะเท่าที่มดจำได้นะ เป็นเมือกหอยทากผสมกับ witch hazel เข้มข้นอ่ะ ก็คือเราจะใช้ในจังหวะของตัวสุดท้ายเป็นแบบ overnight เป็นโบกเป็นบนผิวอะตื่นมาคือผิวนุ่มเด้งรูขุมขนกระชับ คือมันดีมากเลยทุกคนถ้าใครอยากลองกาวแพนนะ นอกจากไอตัว mist พ่นหน้าผมจะแนะนำตัวนี้เป็นตัวที่ 2 คือมันดีมากจริงๆ ใช้ในตอนกลางคืนเป็น overnight มา ให้ความชุ่มชื้นแต่ไม่มันแล้วก็เคลือบผิวลดการระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ย จะหาว่าอวยมันดีจริงๆ ทุกคนลองดูนะครับ ต่อไปเป็น oil บำรุงหน้ากันบ้างครับ ช่วงนี้ที่ใช้หมด เอาตัวนี้ก่อนละกัน PSA Midnight Courage พูดง่ายๆเป็น oil บำรุงหน้าเนาะ PSA สามารถหาซื้อที่ Sephora นะครับ จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นเก่า มันจะเป็นหัวจุ๊บใช่ปะส่วนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเป็นหัวอย่างนี้ละ <laughs> ไปซื้อมาล่าสุดแบบเฮ้ยหมุนได้ ล็อกไม่ล็อก ล็อกไม่ล็อก แล้วก็เนี่ยปั๊มออกมานี่ ออยจะเป็นสีเหลืองๆหน่อยทุกคน อันนี้เป็น rosehip oil ผสมกับ bakuchiol ครับ rosehip oil เนี่ยก็คนเป็นสิวใช้ได้เนาะ มีวิตามิน A อ่อนๆ แบบว่าช่วยเรื่องสิวได้ด้วยให้ความชุ่มชื้น bakuchiol ช่วยเรื่องริ้วรอย ตัวเนี้ยมดชอบเอามาหยดผสมกับพวกมอยเจอไรเซอร์หรือว่าสมมติมดทามอยเจอร์ไปแล้วไม่นั่งทำคอมนู่นนี่นั่นรู้สึกว่าผิวแห้งเนี่ยก็จะบีบออกมาแล้วก็ใส่มือใช่ปะกระจายนิดนึงแล้วก็ค่อยๆ tap ไปเน้นบริเวณใต้ตาบริเวณที่แห้ง U-zone อะไรอย่างเงี้ยไม่อุดตันคือมดทา T-zone ไปเนี่ยหน้าผากจมูกก็ไม่เป็นสิวเนาะใช้ดีแล้วตื่นมารู้สึกว่ามันเคลือบผิวได้ดีอ่ะแล้วผิวเราอิ่มตื่นมาผิวยังสวยอยู่เนาะแนะนำมากๆเลยอันนี้ลองหาซื้อที่ Sephora ดูนะครับของ PSA ดีหลายตัวมากอีกตัวคือตัวมาร์ควิตามินซีมาดามเกลียนบอกว่าดีเนาะมดก็ไปหามาหมดหยิบให้ดูเลยแล้วกัน นี่ก็ดีเหมือนกันแต่ว่ายังไม่หมดเหลือประมาณก้นๆเนาะตัวนี้ก็ดีแต่ว่าไม่ค่อยเหลือให้ซื้อหรอกเพราะว่ามันหมดเร็วมากเลยตัวเนี้ยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ผิวใสดีครับลองไปหาดูเนาะว่าแล้วว่าต้องลืมมาแถมอีกหนึ่งตัวตัวนี้ไม่พูดไม่ได้จริงๆ Sulwhasoo Concentrate Ginseng Rescue Ampoule ครับทุกคนตัวนี้ดีมากคือมันจะเป็น feel ampoule ข้างล่างจะเป็นใสพอบิดปั๊บน้ำจะลงมาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ทุกคนความดีก็คือใช้ไปประมาณ2วันแล้วแบบเฮ้ยรูขุมขนมันกระชับขึ้นจริงๆวะหน้ามันแน่นกระชับดีอะหลังเปิดเขาเขียนไว้เลยว่าให้ใช้หมดภายใน3เดือนเนาะมันเป็นแบบผสมสดเข้มข้นมากใครอยากได้ตัวช่วยเรื่องรูขุมขนผิวแน่นกระชับอันนี้ตัวนี้เลยทุกคนแนะนำของซาวาซูดีมากแต่อันนี้เก็บไว้บนหิ้งเพราะว่าขวดสวยไม่อยากทิ้งไงก็เลย <laughs> ไม่ได้อยู่ในนี้อันนี้ตัวแล้วกันแถม Eucerin Ultra White Plus Spotless Spot Corrector เป็นตัวแต้มๆอันนี้เป็นรุ่นเก่าผมเพิ่งใช้หมดทุกคนหัวจะเป็นแบบนี้รุ่นใหม่เขาจะเป็นหัวซิลิโคนส่วนอันนี้คือรุ่นใหม่รุ่นปัจจุบันหัวเขาจะเป็นเหมือน ซิลิโคนพลาสติกหน่อยอะครับเขาบอกว่ามันลดการสะสมของแบคทีเรียเนาะเพราะว่ามันใช้ง่ายคนที่มีพวกรอยสิวแล้วไม่อยากจะทาตัวไทอามิดอลเซรั่มไม่อยากทาทั่วหน้าอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นรุ่นนี้ง่ายดีทุกคนเนี่ยอารมณ์เหมือนคอนซีลเลอร์เลยสมมติเรามีสิวตัวนี้ก็แต้มอาจจะกดๆหน่อยนวดๆให้เขาซึมอะไรอย่างเงี้ยนึกได้ก็แต้มนึกได้ก็แต้มรอยสิวหายเร็วมากทุกคนแนะนำสำหรับใครที่มีแค่รอยสิวฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยมีแค่บางจุดอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นตัวนี้ Spot Corrector ก็ใช้ง่ายดีทุกส่วนครีมกันแดดมี2ตัวที่ใช้หมดเนาะ DDC Sun Drop SPF 50 PA 4+ เป็นกันแดด ขอโทษครับเขาจะเป็นเนื้อน้ำนมนิดนึงทุกคนน่าจะ เหลืออยู่เหมือนจะขาวแต่พอเกลี่ยแล้วก็ไม่ได้ขาวขนาดนั้นนะขอเวลาก่อนเนี่ย ก็โอเคกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงเนื้อมันเบามากไม่เหนียวเนอะหนะสักพักนึงมันจะแบบกลืนผิวช่วยในการคุมมันเบาๆด้วยอมรู้สึกว่ามันใช้ง่ายดีเนาะสำหรับใครที่อยากได้กันแดดเนื้อบางเบาหน่อยสบายผิวก็อันนี้ DDC นี่หาซื้อได้ตามวัตสันแล้วก็EVEANDBOY ออนไลน์อะไรแบบนี้ที่เจอบ่อยๆนะครับอีกตัวก็มิซูมิสีฟ้าทุกคนอาจจะเบื่อเขามีโปรบ่อยไงเราก็ happy ไงเราก็อุดหนุนใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไงก็ไม่เกี่ยวก็คือมันใช้ดีอ่ะมันแบบชิ้นที่2 1 บาทบ่อยแล้วก็จะซื้อมาตุนเนาะเนี่ยเป็นเจลเจลครีมครีมหน่อยแล้วมดว่ามันไม่ค่อยวอกเท่าไหร่ถ้าเทียบกับแบบตัวอื่นๆนะเนาะเนี่ยเราทาไปเลย ก็ไม่ค่อยวอกอ่ะแล้วก็ทาง่ายบางเบาผิวไม่เหนียวเนอะหนะดีสักพักมันก็เซ็ตตัวหายไปเลยอย่างเงี้ยก็ถ้าใครมองหากันแดด2ตัวนี้ก็ลองดูนะครับจริงๆมีอีกที่อยากจะบอกแต่มันควรจะอยู่ใน favorite เขียนทุกคนนึกออกปะเรามาพูดละกัน คือช่วงนี้แดดมันแรงไงเราก็เอามาแนะนำไปเลยทีเดียวเนาะพูดเร็วๆก็คือกันแดดของ Shiseido นั่นเองเป็น Shiseido The Perfect Protector เนาะอันนี้เป็นเนื้อน้ำนม feel อารมณ์ DDC อ่ะแต่ตัวเนี้ยคุมมันเบาผิวกันน้ำกันเหงื่อทนแดดทนลมดีมากอันนี้นะครับแต่ราคาจะสูงนิดนึงใครอยากหากันแดดดีๆไปเล่นเซิร์ฟไปเล่นทะเลบากบั่นบุกป่าดำเขาลงลาวาทุกคนแนะนำตัวนี้ดีมากจริงๆไม่ผิดหวังอีกหนึ่งตัวนี้จะมาในรูปแบบของ stick ให้มาพูดนะว่ามันเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งโมจะใช้ตัวนี้ U zone เท่านั้น T zone มันอาจจะมันไปเพราะว่าส่วนผสมหลักมันน่าจะเป็นน้ำมันอะคือปาดไปมันจะดูมันๆนิดนึงเนาะโมใช้ U zone กับใต้ตาเป็นหลักทุกคนผิวสวยมากรอสัก15นาทีมันก็จะซึมไปกับผิวแล้วแล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่นั้นเบาๆแล้วก็ติดทนด้วยตัวนี้ใช้ง่ายสำหรับไปออกรอบเล่นกีฬาเติมง่ายดีทุกคนนึกออกไหมปุ๊บปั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 ๊บจบมันจะใช้ U zone กับคอเป็นหลัก T zone เนี่ยมันจะใช้ตัวนี้ หรือวันไหนขี้เกียจก็ตัวนี้ทั้งหน้าทั้งคอจบแต่เนื้อเขาดีจริงอ่ะอันนี้ยังไม่เจอแบบ drugstore ที่ทำเนื้อได้แบบนี้เนาะก็ไม่รู้เนื้อแบบนี้มันแพงหรือเปล่าหรือยังไงแต่มันดีจริง คือเหมือนอารมณ์ชิเชโดสีทองแต่ว่าบางเบากว่าชิเชโดสีทองก็ยังใช้อยู่นะน้องปิกาจูอ่ะที่มาถึงตัวกันบ้างครับก็มีใช้อยู่นิดๆหน่อยๆอ่ะ4ตัวเภสัช Body Whitening Lotion ก็เป็นโลชั่นของเภสัชอ่ะไม่รู้ยังมีขายอยู่เปล่าอ่ะ กลิ่นหอมเหมือนแบบน้ำหอมอิเซมิยาเกะแล้วก็เนื้อบางเบา มีวิตามิน B3 เข้มข้นนะทุกคน คือจากส่วนผสมนะเป็นน้ำ เป็นแอลกอฮอล์กลีเซอรีนนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นวิตามิน B3 อะใส่มาอยู่ต้นๆ ก็หวังผลได้เรื่องผิวกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ดี มันไม่เหนียวเนอะหนะผิวดีแล้วก็หอมติดตัวเหมือนฉีดน้ำหอมมาด้วยแบบน้ำหอมราคาแพงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยชอบแนะนำนะ อันนี้ก็เจอเก้น Age Defying เราโดนตกเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนเขาเขียนตรงนี้ไว้ Antioxidant ใช่ป่ะแล้วก็มีวิตามิน A E C แล้วก็เอ้ยได้วิตามินปั๊มก็เอามาด้วยเนาะแต่เราก็ไม่ได้ดูส่วนผสมหนักเท่าไหร่เป็นน้ำมีกลีเซอรีนมีแอลกอฮอล์มี mineral oil มีวิตามิน E หวังผลได้อยู่นะเนี่ยเขาใส่ retinol palmitate มาใส่มาต้นๆเลยมันอาจจะไม่ได้สบายผิวมากแต่มันจะใช้ตอนกลางคืนซะเป็นหลักเนาะก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นผิววันไหนอยากได้ชุ่มชื้นมากก็ปั๊มมันนี้แล้วก็หยดพวก oil อะไรอย่างเงี้ยผสมไปก็จะได้การบำรุงผิวที่ล้ำลึกอีกหนึ่งตัว Seri Moisturizing Lotion หลายคนบอกว่าอันนี้ทาหน้าได้แต่ผมยังไม่เคยว่ะทุกคนเอามาใช้ทาตัวซะเป็นหลักอ่ะเป็นแบบเนื้อเจลๆมองว่ามันใช้ง่าย ได้ออกมาประมาณนี้มองว่ามันใช้ง่ายดีทุกคนเนี่ยทาแล้วก็ซึมผิวว่ามันเป็น ceramide เนาะช่วยในการฟื้นฟูผิวให้ความชุ่มชื้นดีแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเพราะมันเป็นเจลๆทุกคนใครไม่ชอบทาครีมทาตัวก็ไปลองตัวนี้ดูเขาว่าทาหน้าได้แต่เราก็ไม่เคยแต่เราก็ว่าน่าจะทาได้เหมือนกันเนาะ นี่เขาเขียนว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าและผิวกายทาหน้าได้ทุกคน ไปดีอีกหนึ่งตัวเป็นของวาสลีนครับวาสลีน Fresh Fair Cooling ชอบตรงเนี้ยพอทาแล้วมันเขาบอกว่าลบ3องศาเซลเซียสทันทีเนาะก็เลยลองมาลองดูมันว่ามันเย็นดีนะ ดีนะ กลิ่นดีกลิ่นอารมณ์เป็นโลชั่นอะโลเวล่าหอมหอมอะโลเวล่าแล้วก็เนื้อบางเบามากทาไปปุ๊บซึมปั๊บเย็นฟ้าบแล้วก็ซึมหายไปเลยให้ดาวนะก็เป็นเมนทอลกับแอลกอฮอล์ทาไปฟ้าบซึมหายเย็นสบายผิวแล้วก็กลิ่นก็ดีแล้วก็โอเคตอนนี้ก็เลยซื้อขวดปั๊มใหญ่มาเราชอบ happy ดีเนาะหมดแล้ว รีวิวเร็วมากพอดีแล้วก็ตอนนี้เริ่มเจ็บคอเบาๆแล้วเพราะว่ารีวิวไป10 กว่าตัวเหมือนกันเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยตามหาสกินแคร์ตัวไหนอะไรยังไงก็ลองซื้อดูบอกเลยว่าไม่ผิดหวังทุกตัวเนี่ยที่มดเอามารีวิว empty เนี่ยคือถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ใช้หรอกทุกคนนึกออกไหมใช้แล้วชอบเราก็จะใช้ต่อเนาะอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าอยากถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยมดก็ไล่ตอบนะครับช่วงนี้เราอยู่บ้านว่างๆไงก็คอมเมนต์เล่นกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์มาได้เลยครับถ้าเห็นดีเห็นงามด้วยเราก็จะทำให้ทุกคนเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย